ซีซั่นนี้ถือเป็นอีกปีหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เชียงใหม่ FC นั้นมีกองหลังชั้นนำนะฮะกองหลังดีๆที่ออกบอลขึ้นเกมได้ดี ชั้นเชิงแพรวๆเล่ห์เหลี่ยมเรียกว่ารับมือกองหน้าคู่แข่งได้ดีคนหนึ่งเลยล่ะแล้วก็ถือว่าเป็น กุญแจสำคัญเลยนะที่มีส่วนอย่างมากที่ทำให้เกมรับของเราเนี่ยถือว่าเหนียวแน่นขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ช่วยให้เรานั้นไม่เสียประตูในหลายๆ ครั้ง ก็อยู่ในกลุ่มทีมนำนะฮะวันนี้ผมก็ เชิญเข้ามาสัมภาษณ์ในรายการจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะฮะ ไม่ธรรมดาครับรูปร่างหน้าตาหล่อๆเอาการแล้วก็มีภรรยาเป็น ต้องบอกเป็นนักร้อง ลูกทุ่งชื่อดังระดับประเทศด้วยนะฮะอยู่ข้างผมแล้วกับคุณกิ๊กรุ่งนภาครับผม
ไม่ใช่ครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ฮะคุณเฟิร์สนุกูลกิจครุฑใหญ่ วันที่เปิดตัวสโมสรนักเตะแต่ละคนจะต้องเดินขึ้นเวทีนะฮะผมก็จะอ่านดีกรีโปรไฟล์แต่ละคนนุกูลกิจนี่โปรไฟล์ยาวเป็นหางว่าวเลยนะฮะโอ้โห ทั้ง
อันนี้บินเงินสดหรือเปล่าครับ
คว้าแชมป์ไทยลีกนะฮะทั้งพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นไทยลีกเคยติดทีมชาติไป ACL นู่นนี่นั่นโอ้โห เรียกว่าประสบการณ์ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ
ครับ
ถามจริงตำแหน่งที่คุณถนัด เล่นกองหลังหรือกองกลางอะเนี่ย
เริ่มเล่นตั้งแต่แรกคือ เล่นยันประตูนะ
โห
ประตู กองหน้า กองกลางกองหลังนี่ลงหมดแล้วสรุปแล้วมาจบที่กองหลัง
ผ่านมาหมด คุณพบตัวเองตรงนี้นะครับแล้วความแตกต่างคือคุณชอบตรงไหนระหว่างขึ้นเกมจากแดนหลังหรือว่าเป็นตัวตัดเกมตรงกลาง
ใช่พี่ ขึ้นเกมจากด้านหลังพี่
ใช่ไหม
ใช่ครับผมชอบในการ เราเลือกจ่ายบอลถ้าเล่นกองกลางคือ ตามมันสับปะรดพี่ มันต้องมีตารอบตัวใช่ครับแต่เล่นกองหลังคือเราเห็นทุกอย่าง
<laughs> มันเห็นหมดแล้ว
เราสามารถเลือกในการจะจ่ายบอลหรือว่าเราจะหาจังหวะในการที่จะตัดบอลเนี่ย
ครับ
เรารู้สึกว่าเราชอบตรงนี้มากกว่า
ในฐานะที่เฟิร์ส นุกูลกิจครับถือว่าเป็นกองหลังสมัยใหม่ก็ว่าได้ ยุคนี้เขาเน้นการบิวอัพขึ้นเกมจากแดนหลังคุณคือเคยผ่าน generation กองหลังในยุคก่อนๆที่แบบว่าเตะสาดขึ้นมาก่อนสกัดประตูให้ได้แต่เดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มเซตเกมขึ้นมาอ่ะ กับบอลสมัยใหม่เนี่ยที่กองหลังเนี่ยกลายเป็นแบบว่าต้องเพิ่มทักษะขึ้นมาเยอะเลยทั้งการเอาตัวรอดทั้งการจ่ายคุณมองยังไงครับ
ศึกษามาจากรุ่นพี่ด้วยพี่เหมือนเราอยู่ในช่วงที่ กำลังจะเปลี่ยน generation ใหม่
ใช่ใช่ใช่
เราอยู่ในยุคที่เมื่อก่อนเป็น พี่ใหม่พานุพงศ์
ครับ
พี่ อยู่กับพี่อ้นรังสรรค์อยู่กับ พี่ปัดอย่างเงี้ยพี่ปัดสมัครราชแล้วก็อย่างไดกิ
ครับ ครับ
โยมาสะที่มาอยู่เทโรแล้วพาเทโรได้แชมป์กองหลังญี่ปุ่น
อ๋อ ใช่ใช่
เราก็เรียนรู้จากช่วงนั้นเพราะตอนนั้นเราเป็นเด็กที่ขึ้นมาชุดใหญ่เราก็เรียนรู้จากตรงนั้นมา
ครับ
แล้วพอเป็นช่วงอายุของเราตอนประมาณ25 26 เราก็ไปศึกษาจาก
ครับ
ทีมที่เราอยู่ที่เราเคยอยู่มาทีมใหญ่ๆ
อ๋อ
อย่างบุรีรัมย์อย่างเมืองทองเราก็เจอโค้ชที่เขาเน้นเรื่องระบบเราก็เรียนรู้ว่าพอมันเริ่มเปลี่ยนฟุตบอลสมัยใหม่แล้วพี่
ใช่ใช่
ที่กองหลังต้องออกบอลได้กองหลังต้องเอาตัวรอดเป็นกองหลังต้องรู้ว่า
ถูก ใช่ไหม
เราจะให้บอลไปตรงนี้แล้วเพื่อนแล้วทีมจะได้เปรียบเพื่อนจะเล่นได้เรา
ครับ อืม
ค่อยๆเรียนรู้มาเรื่อยๆพี่
อืม
พอเราออกจากที่นึง เราสามารถเอาตรงเนี้ยไปใช้กับอีกทีมนึงได้นะ
อืม ครับครับ
เพื่อ ทำให้เห็นข้อแตกต่างว่า
ใช่ใช่
สิ่งที่เราทำอ่ะมันมีประโยชน์ต่อทีม
อ่า
บางครั้งเขาอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้
ใช่ใช่
ในทีมบางทีมอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่พี่ก็
บางทีแฟนบอลดูเขาแบบเอ้ยทำไมไม่เตะทิ้งจะมาเล่นหน้าประตูทำไมอ่า
ทำไมถึงต้องเก็บบอลเล่นทำไมไม่
ใช่ใช่
คือเหมือนผมเองตอนเรียนผมก็โดนปลูกฝังมาว่า เราเป็นกองหลังเราไม่จำเป็นต้องเตะทิ้งตลอดเวลาก็ได้
อ่า
เราจะเตะทิ้งเพื่อที่เราจะมาเล่นเกมรับอีกใหม่ทำไมทั้งที่มันเราสามารถเก็บได้แล้วเราไปเล่นเกมรุกต่อ
ใช่ใช่ใช่ อืม
คือผมโดนปลูกฝังแบบนี้มาตลอดพี่แล้วเราก็ดูเราก็ศึกษา
อ๋อ ครับ
บาง ก่อนนอนเนี้ยผมก็จะดูพวกดูคลิปพวก
ดูคลิปบอลนะ
ต่างแต่ครับคลิปบอล เนี่ยเลยเป็นติดหมวก
คือศึกษาก่อน
อ๋อวาวุ่นอีกแล้ว <laughs> ก็ศึกษาพี่ศึกษา คลิปบ่อยๆ
อ่า
มันจะมีในคลิปนั้นมันจะมีสถานการณ์หนึ่งแหละในสนาม
อืม
ที่ไม่เหมือนกันกับในคลิป
อ๋อ มันเหมือนได้เห็นปัญหาใหม่ๆเรื่อยๆนะ
มันเหมือนเรา แล้วมันเหมือนเราฝึก จินตนาการพี่เราเหมือนเราคิดเหมือนเราดึงตัวเองไปอยู่ในภาพนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วพอภาพนั้นมันเกิดขึ้นในสนามจริงอะเรานึกออกพี่ว่าเราจะทำอะไรต่อ
ครับ อ๋อ
โดยที่เราไม่ต้องเตะทิ้งไม่อะไรเงี้ย
นี่ฮะ
จากเราจะเสียเปรียบกลายเป็นทีมเราได้เปรียบก็ได้นะอะไรเงี้ยใช่ครับ
ใช่ไหม คือมันดีกว่าการที่คุณจะเตะทิ้งไปแล้วกองหน้าเขาเก็บได้เขาก็เอามาบุกใส่เราอีกรอบมันอย่างนั้นเราก็เซตกันขึ้นไปเลยดีกว่า
ใช่ครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึง ไม่ค่อยเตะทิ้ง
อ่าอ๋อ
หรือว่านานๆจะแบบถ้าแม่งถ้ามันไม่ชัวร์แล้วเรามองภาพแล้วมันแบบ
ใช่ใช่
ภาพมันไม่ชัวร์แล้วมันไม่ถ้าเราพลาดลูกเนี้ย
ครับ
กลายเป็นเราจะมีความเรามั่นใจตัวเองมากเกินไป
เคลียร์ก่อนดีกว่า
และใช่
ครับ
แล้วทำให้ทีมเกิดข้อผิดพลาดเสียประตูเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ
เราก็ไม่เลือกที่จะไม่ทำใช่พี่
ใช่หรือตอนตะคริวจะกินโอ้ยไม่ไหวพี่ขอเตะทิ้งก่อนไหมตะคริวจะกินแล้วมายืดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ไม่ค่อยมีเลยพี่ตะคริวกิน
<laughs> นี่ถือว่าเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมที่แฟนบอลน่ะมักจะชื่นชมกองหลังผู้นี้นะฮะว่าเข้ามาช่วยทีมได้เยอะก็นี่แหละฮะด้วยการที่เขาทำการบ้านและศึกษามาตลอดนี่เองคืออ่านเกมตลอดเวลานะฮะ เฟิร์สครับแล้วจาก10กว่าเกมที่ลงสนามมาเนี่ยประทับใจนัดไหนที่สุดอ่ะ
ถามว่าประทับใจนั่นไหนพี่
อืม
ทุกนัด
อืม
ที่เราชนะพี่
อืม
เรา ชอบ
ใช่
เป็นผู้ชนะ
ครับ
มากกว่าการที่เรา แพ้แล้วเราต้องมานั่ง
อืม
เสียใจอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ
ชนะไม่ใช่ว่าเราไม่มีข้อผิดพลาดพี่ชนะเราก็กลับไปหาข้อผิดพลาดของตัวเอง
ครับ อืม
ของตัวเองของทีม
ครับครับ
เพื่อที่จะมาต่อกันปฏิบัติต่อกันให้มันเป็นทีมที่มันดีขึ้นกว่านี้พี่
อ่าคือมองถึง3แต้มมองเพื่อทีมมากกว่านะฮะครับ
ใช่ครับ
แล้วในฐานะที่เล่นกองหลังจะต้องเจอกับกองหน้ามาทุกรูปแบบทั้งคนไทยหรือต่างชาติในทีสองฮะที่เล่นมาเนี่ยเอาเป็นว่าคนที่แบบว่า คือรู้เลยว่าจัดการได้หมดอะแต่คนที่คุณรู้สึกว่าคนนี้มันรับมือยากว่ะพี่แบงค์แบบอะไรอย่างเงี้ยแบบนึกถึงใคร
น่าจะเป็นเกมที่ไปโคราชนะพี่
โอ้โหคนนั้นยิงสวยด้วยนะ
เพราะ ใช่เพราะว่า ใช่เขาอาจจะเป็นกองหน้าที่ครบเครื่อง
มาใหม่ปีแรกด้วยอืม
ตัวใหญ่ ความเร็วเขาก็มีพี่
ใช่
แล้วก็เหลี่ยมบอลก็
ใช่ไหม
ผมรู้สึกว่าเจอแล้วรู้สึกว่าเหลี่ยมบอลก็
อ๋อ ไม่ง่ายเลยมาครับ
พอตัวนะไม่ง่ายพี่ ก็แล้วเขาสามารถเอาชนะ
นะ โอ้โห
เราได้มันก็เลยรู้สึกว่า มันยากกว่าทุกๆคนที่ผมเจอ
ใช่ใช่ มันอาจจะเป็นเพราะคุณไม่เคยเจอเขามาก่อนคุณเลยไม่ได้มีโอกาสที่จะได้แบบศึกษาหรือเคยเจอมาจะได้รู้วิธีรับมือ
ว่าสไตล์แบบประมาณไหนอะไรเงี้ยพี่แต่เราก็ดูเราก็ศึกษามาพอ
โอเค ใช่ไหม
ก่อนที่จะไปเจอเขาแล้วพี่
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเลข2ไว้แก้มือใหม่นะ
แค่มืออย่างเดียวนะ
<laughs> แก้มือไม่ใช่เจ้ามือนะ <laughs> ชีวิตที่เชียงใหม่เป็นไงบ้างเฟิร์สมาอยู่นี่ต้องบอกว่าเป็นภาคเหนือตอนบนครั้งแรกเลยอย่างนี้ดีกว่า ก่อนหน้านี้เหนือสุดก็สุโขทัย
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็มีความสุขพี่ ก็ชีวิตก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรก็
ครับ
มัน มีทุกอย่าง
ครับ
เหมือนกับที่กรุงเทพ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่กรุงเทพมีคือ สบาย slow life
แบบ
คือไม่ต้องออกไปก่อนไปซ้อมออกไป2
ชิวๆนะ
ชั่วโมงไปฝ่ารถติด
เหมือนที่พี่บอลบอกอะใช่ไหมสบายๆครับ
ใช่พี่ประมาณนั้นพี่ เราอยู่แบบยังไง
นะ
ก็ได้
บางคนนะเป็นแฟนคลับเขานะเห็นเป็นพระเอก MV ใน YouTube ด้วยไปดูกันได้นะ search ดูกันได้เลยนะฮะ
เอาไม่เอา
บางทีงงเลยว่าตกลงผู้ชายคนนี้เป็นหนุ่มใต้หรือหนุ่มอีสานนะคือเนียนมากเลยนะฮะโอ้โหคืออีกหน่อยถ้าเลิกเตะบอลไปนี่เอาดีในวงการได้เลย
เหมือนกิ้งก่าพี่ ถ้าเหมือนเป็นกิ้งก่า เปลี่ยนตามสภาพอากาศ
แล้วตอนนี้ก็ เป็นไงบ้างครับกับ ครอบครัวก็สบายดี
ครับผมครับครับผม
ลูกกำลังน่ารักเลยนะฮะแล้วก็ติดตามผลงานของภรรยานะฮะคุณกิ๊กรุ่งนภาได้นะฮะรับรองดีไม่ดีอาจจะเห็นเขาไปโผล่ใน
ครับ
MV อีกสักตัวหนึ่งก็ได้นะฮะ
ครับพี่
ก็จากกันไปก็เฟิร์สทิ้งท้ายถึงแฟนบอลพยัคฆ์ล้านนาหน่อยนะอยากจะพูดอะไรกับการมาเล่นให้เชียงใหม่ FC ปีนี้เป็นปีแรกครับ
ดีใจมากครับเป็นเกียรติกับผมมากที่ได้มามีส่วนร่วมกับสโมสรที่มี ระยะเวลา มีประวัติศาสตร์ของทีมมานาน ครับผมก็เป็นเกียรติ สำหรับผมมากแล้วก็ อยากขอบคุณแฟนบอล ทุกท่านครับที่คอย support ผมและเพื่อนร่วมทีมทุกคน มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดของในทีมบ้างอาจจะมีแพ้มีชนะมันเป็นเรื่องของกีฬาทุกคนรู้ได้ครับแล้วก็ วันไหนที่พวกผมแพ้ไม่มีใครที่จะ ไม่คิดมากพวกผมซีเรียสพวกผมต้องการชัยชนะมาให้ ทีมเชียงใหม่ ทุกคนมีเป้าหมายที่มันเหมือนกันคือทุกคนต้องการที่จะพาทีมเลื่อนชั้นพวกผมก็พยายาม เก็บข้อผิดพลาดมาพัฒนาตัวเองให้มันดีที่สุดครับแล้วก็ เพื่อ ทำเป้าหมายของเชียงใหม่ FC ให้สำเร็จครับ
นี่ครับคุณผู้ชมไม่แน่ปีนี้เขาอาจจะทำได้แบบที่เคยผ่านมากับอุบล UMT แล้วก็สุโขทัยซึ่งถือว่าเขาก็มีส่วนในการที่ พาสองทีมนั้นเลื่อนชั้นด้วยนะฮะนี่อาจจะเป็นทีมที่ 3 ในชีวิตของเขาก็ได้นะติดตามดูกันต่อไปนะบอกว่าปีนี้เชียงใหม่ FC ได้กองหลังชั้นดีมาช่วยเลยนะฮะทั้งจังหวะสกัดกั้นแล้วก็การขึ้นเกมจากแดนหลังซึ่งบอกว่าเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวเลยนะฮะขอเอาใจช่วยต่อไปนะครับกับ
ครับผม
กองหลังผู้นี้นะฮะเจ้าเฟิร์สนุกูลกิจครุฑใหญ่นะครับ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนกับ Inside Tiger สวัสดีครับ
ครับ